มินิค่ะ Hatch Resolute Edition นะคะ มีเพียงไม่กี่คันในไทย สุดพิเศษ สุดหรูหรา สุด unique หาไม่ได้อีกแล้ว กับสี Rebel Green ซึ่งโดยปกติเนี่ยเป็นสีพิเศษที่อยู่ใน John Cooper Works เท่านั้น แต่ด้วยความที่คันนี้ไม่ใช่ Hatch สามประตูธรรมดา แต่เป็น Resolute Edition สุดหรูหรา ก็เลยเอาสี Rebel Green มาใส่เป็นกรณีพิเศษนะคะ นอกจากนั้น detail อื่นๆนะคะมีความหรูหรามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้สีบรอนซ์ที่มีชื่อว่า Resolute Bronze นะคะ เป็นสีทองประกายหม่น matte คือเป็นสีที่สวยมาก เป็นสีที่ดูแพงมาก ถึงกับต้องใส่ชุดนี้มารีวิวรถคันนี้เลย เพราะว่ามีการ match ของสีที่สวยมากๆ เดี๋ยวเราจะไปซูมดูรายละเอียดกันนะ โดยเฉพาะคันนี้นะคะ นอกจากจะเป็นตัว Edition แล้วนะคะ เลขไมล์ก็ยังน้อยมากอยู่ที่ หมื่น กิโลเท่านั้น แล้วก็ยังมาพร้อมกับ warranty ศูนย์มินิยาวถึงปีหน้านะคะ โอ้โห หล่อมากจริง ๆ นะคะ Mini Hatch ค่ะ three door รุ่นพิเศษสุด Limited ค่ะ Resolute Edition นะคะ คุณจะเห็นเลยว่า โอ้โห มองไปปุ๊บ จะรู้เลยว่าคันนี้ไม่ใช่มินิธรรมดา
โอ้โห มันว้าวขนาดนั้นเลย
คือเดินผ่านไปแล้วแบบ อันนี้มันไม่ใช่มินิที่เราเคยเห็น แต่ก็คือดูปุ๊บ เฮ้ย มันแตกต่างตรงไหน อ๋อ แบบนี้เลยก็คือตัวขอบกระจังหน้านะคะ เป็นสี Resolute Bronze ซูมเข้าไปให้เห็นตัวสีบรอนซ์ matte นิดนึง โลโก้มินิเนี่ยเป็นสีดำ ดูค่อนข้าง blend กับตัวสี Rebel Green ซึ่งเป็นเขียวเข้ม คือแบบเข้าใจคำว่าแบบหล่อเท่พูดดีแบบไม่ตะโกนไหม นั่นแหละคือคำจำกัดความของ Resolute Edition นะคะ ขอบตัวหน้ากระจังนะคะ ตัวกรอบของตัวช่องดักอากาศนะคะ เป็นสีทองนะคะ และที่สำคัญสติกเกอร์ที่หาที่ไหนไม่ได้ค่ะ เป็นสี Resolute Bronze โอ้โห ดูเป็น gradient ดูเป็น step ดูเป็นมิติ และมาพร้อมกับกรอบไฟหน้าค่ะ ที่เป็น Resolute Bronze สวยมาก
ตากลมสวยมากเลย
สวยมากนะคะ
เติมขนตาให้น้องหน่อยได้ไหมคะ
แล้วนะ โดยปกติเราจะเห็นมินิที่เป็นหลังคากับตัวหูช้างกระจกมองข้างเป็นสีขาวนะคะ ไม่ว่าคุณจะมองผ่านจอแล้วเป็นสีอะไรนะคะ แต่มันไม่ใช่สีขาวค่ะ มันเป็นสีครีมไอวอรี่สุดหรูหราอะซูมสีเข้าไปนิดนึง ต้องบอกว่าแค่คู่สีเนี่ยก็เอาไปเลยอะคือเห็นคู่สีแล้วต้องบอกว่าเอาไปเลยจัดไปเลยจบเลยนะคะ เจ็บจ่ายจบนะคะ แล้วทำที่สำคัญคือไม่เจ็บด้วย เพราะว่าตอนนี้เราขายเพียง หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านกับเลขไม่หมื่นกิโลอ่ะคุณ แล้วตอนออกห้างมันเกือบ
โหมันถูกอะไรขนาดนี้
สาม ล้าน ประหยัดไปล้านล้านนึงอ่ะ
รถ
ล้านกว่าบาทอ่ะนะคะ ประหยัดไปล้านกว่าบาทกับรถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ออกจากศูนย์มา
ราคา
สอ พันยี่สิบสาม ประหยัดไปล้านกว่าบาท และถามว่าเป็น Limited Edition ตอนนี้ต่อให้กำเงิน สาม ล้านไปซื้อในศูนย์ ซื้อได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้นะคะ
ไม่ได้แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้น
ราคานี้
ก็ต้องมาที่นี่แหละอะเดินวนข้างหลังให้กับลูกค้าดูนิดนึงนะคะอุ้ยข้างหลังยิ่งสวย ฝาปิดน้ำมัน damage มาก
โอ้โห
โอ้ยดูนี่ทำได้ไงอะดูมือจับดิ ทำได้ไงอะ Resolute Edition โอ้ย
สีนี้สวยมากค่ะพี่เม้งตัดกับ
สวยมากใจละลาย
ตัวรถมาก
ใครไม่ซื้อไม่ต้องซื้อนะ เดี๋ยวเก็บไว้เอง
เดี๋ยวพี่เม้งเก็บไว้
สวยมาก
เรามาซื้อต่อในลีกา
ดูล้อแม็ก
ลีกาพา
ดูล้อแม็ก โอ้โห ล้อแม็กลายหกก้าน กี่ก้านนะหกเจ็ดเจ็ดก้านนะคะ
เจ็ดเก้า
หล่อมาก อ่ะ ดูข้างหลังซะก่อนนะคะ โลโก้ดำตัดกับมือจับสี
บันขายดี
Resolute Bronze ค่ะ Diffuser หลังค่ะ ท่อคู่ค่ะ ลงตัวค่ะ อ่ะ เปิดฝาท้ายให้นิดนึงนะคะ หล่อมาก อ่ะ เก็บของได้กระจุกกระจิก
พื้นที่กว้างมากเลยค่ะ
นะ สไตล์มินิ
ขนาดเป็นรถคันเล็กนะคะเนี่ย
นะคะ MINI hatch ของเรานะคะ กล้องถอยหลังครบ บอกเลยว่าขนาดภายนอกยังเลิศขนาดนี้ แล้วภายในค่ะ จะเลิศขนาดไหน บอกเลยนะคะว่าภายในของคันนี้เนี่ยเป็น MINI Yours ก็คือเป็นแบบ custom ค่ะ สั่งแบบ custom ไม่ใช่แบบธรรมดาธรรมดาที่เราเคยเห็นกันที่ไหน เปิดประตูเข้าไปเลย
อยากข้างในแล้ว
โอ้โห สุดยอด สวยมาก เฮ้ยแล้วใหม่มาก คือบอกเลยนะ
อันนี้รถมือสองจริงใช่ไหมคะ
ว่าใคร โอ้คือถ้าใครมาดูต้องถามคำถามนี้ว่า อันนี้มือสองจริงเหรอคุณเน้ง ไม่หมื่นหนึ่งจริงไหมคุณเน้ง นึกว่าไม่พันหนึ่งอ่ะคุณเน้ง คือไม่เหมือนหลักพันจริง ๆนะคะ หรือเหมือนรถใหม่บนโชว์รูม คือเปิดเข้าไปยังเป็นกลิ่นใหม่แบบกระแทกอยู่เลยอ่ะ แล้วดูตัวเบาะเป็นสีเป็นเบาะ lounge นะคะ เป็น lounge leather นะคะ หนังแท้สั่ง custom จาก MINI Yours นะคะ จะเห็นตัว body นะคะที่เป็นเส้นตรงแล้วก็หัวหมอนค่ะ เป็น Union Jack นะคะ ตรงบริเวณไหล่ก็เป็นลาย Union Jack เช่นเดียวกันนะคะ ภายในค่ะยังมีรายละเอียดสุดพิเศษของความเป็น Resolute Edition อีกหลายอย่างเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปพร้อมกัน ระหว่างที่ขึ้นนะ ซูมให้ดู Scrap Plate กับตัวสติกเกอร์หน้ารถนิดนึง มันจะเป็นลายเดียวกันค่ะ มันจะเป็นเส้นสีทองหุ้ยมันหรูมากอะมันให้ความรู้สึกเหมือนรถในยุคแบบ Great Gatsby อะทุกคนมันให้ความรู้สึกแบบ Gatsby มากนะคะ ทีนี้ตัวนี้นี่ไม่ใช่เรียบๆด้วยนะ เวลาเราจับไปเนี่ย เราจะได้ texture ของตัวอักษรที่เป็นตัวตัวนะคะ แล้วก็อ่ะซูมซูม Resolute ตัวนี้นะตัวเอง แล้วก็ไปซูม Resolute ตัว ด้านหน้านะคะ ให้เห็นโลโก้คำว่า Resolute ที่เหมือนกันกับตรงที่ฝากระโปรงนะจ๊ะ จะได้แบบโอ้โห มันเป๊ะอ่ะ มันใช่ มันมี story มันมี storytelling ข้างในเนี่ย นอกจากจะได้นั่งได้สัมผัสนะ อยู่บนเบาะหนัง MINI Yours นะคะ Lounge Leather นะคะ จับไปค่ะหนัง Nappa เนียนๆ Stitching สวยๆ แล้วมาพร้อมกับโลโก้แบบนี้ค่ะ Resolute ค่ะแบบนี้ โอ้โห สวยมากพระเจ้า มา มาสตาร์ทเครื่องพร้อมกันนะคะ เหยียบเบรกค้างไว้ค่ะ แล้วก็กดปุ่ม start นะคะ
เสียงท่อกระตุกมาก
น่ารักมาก Ambient Light จะเต็มทั้งหมดที่คุณเห็นได้บอกก่อนนะ ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะรถมาแบบไหนอย่างนั้นเลยซูมเลขไมล์หน่อย หมื่นแปดพัน สอง หมื่นหนึ่งพัน นะ แปดร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ภายในของเรานะคะ สวยเลิศเชิดหยิ่งนะ แตกต่างจากตัว hatch ธรรมดามาก ๆ เลย อยากซูมให้เห็นตัว trim อะแต่ว่าต้องเข้าข้างนูนนะตัวเอง
เครื่องเสียง Harman Kardon หรือเปล่าคะ
เครื่องเสียง Harman Kardon ค่ะ
ดูหน่อยนะครับ
Kardon แบบเลิศๆค่ะนะคะ เชื่อมต่อมือถือของเรานะคะกับ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ แล้วก็เล่นสตรีมมิ่งหรือว่าตัว playlist ที่เราชอบนะคะ ผ่านทางเครื่องเสียง Harman Kardon ได้เลยค่ะ โอ้โห Ambient Light เปลี่ยนสี ใจจะขาด ใจจะขาด มาเอง ฟ้าม่วง ชมพู ส้ม เหลือง
อยากได้ธีมไหนคือเปลี่ยนเลย
เขียว ฟ้า โอ้ยใจจะขาด สวยมาก
เครื่องยนต์เท่าไหร่คะ
กับตัว Illuminated Ambient Light นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้เกือบ สองพัน ซีซีนะแล้วต้องบอกว่า
ก็แรง
ไม่ทำให้ John Cooper Works ผิดหวังนะคะ ไม่ทำให้ John Cooper Works ต้องเสียใจกับลูกหลานนะคะ เพราะ Mini Hatch คันนี้แรงถึง สองร้อยสามสิบห้า แรงม้าด้วยกันค่ะ ซูม trim ตัว Resolute Edition นิดนึงจ้ะ
คันนี้ขับเคลื่อนล้อหน้าหรือว่าสี่ล้อคะ
มันจะเป็นสีแบบ ทองทองนะ แล้วก็เอ่อทองทองแล้วก็เนียนๆนะคะ
ตัวหน้าจอสัมผัสขนาดกี่นิ้วหรอคะ
ตัวนี้นะคะหน้าจอสัมผัสของเรานะ แปดจุดแปด นิ้วนะคะมินิก็จะโดดเด่นด้วยเส้นสายวงกลมเนาะเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นหน้าจอ Center Instrument ค่ะ สามารถ touch ได้นะ กดฟังก์ชันเลือก Navigator ต่างๆ ได้นะคะ แปดจุดแปด นิ้วทำงานคู่กับนู่นเลย Harman Kardon รอบคันมีถึง สิบสอง ลำโพง โอ้โห รถคันเท่านี้มีลำโพง สิบสอง ลำโพงนะคะ สองร้อยสามสิบห้า แรงม้ากับขับเคลื่อนสี่ล้อสบายสบายไปเลย เกียร์เปลี่ยนเกียร์ชิลๆนะคะเจ็ด
ระบบ Comfort Access มีไหมคะ
จังหวะ มีค่ะมินิเนี่ยบอกเลยว่ายุคไหนสมัยไหนก็ไม่มีเบาะไฟฟ้าแต่มี Comfort Access นะคะพกกุญแจไว้กับตัวเข้าออกแบบเลิศๆ ไม่ต้องล้วงกระเป๋าจ้ะ
ราคาขออีกรอบพร้อมกับไฟแนนซ์หน่อยได้ไหมคะ
ราคาสุดพิเศษนะ หนึ่ จุดแปดเก้า ล้านประหยัดจากรถใหม่ไปเรียกได้ว่าตีกลมๆประมาณล้านหนึ่งนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ล้านห้าค่ะ ผ่อน หกสิบ เดือนอยู่ สามหมื่น ประมาณ สามหมื่น กลมๆนะคะ มีรายได้เพียง หกหมื่น กว่าๆขึ้นไปก็สามารถเป็นเจ้าของมินิสุด rare สุด limited ใหม่กริบเกือบป้ายแดงแบบคันนี้ได้
ตัวประกันศูนย์ยังเหลืออยู่ไหมคะ
โอ้โห รู้สึกภูมิใจในอาชีพเลยอะได้ขายรถคันนี้ประกันศูนย์ยังเหลือค่ะ ประกันศูนย์ในที่นี้คือ warranty เนาะซ่อมฟรีกรณีเสียหายนะคะ หรือว่าเป็นตัวบำรุงรักษาฟรี เอ็ม เอส ไอ ก็ยังมีจนถึงปีหน้า สองพันยี่สิบหก ค่ะ
คันนี้ไมล์น้อยขนาดนี้เขาถามว่าเรากอไมล์หรือเปล่า
โอ้โห ถ้ากอไม่ขายได้รวยไปนานแล้วค่ะ คันนี้สภาพนี้รับประกันไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กิโลเท่านั้นค่ะ โอ้โห สตาร์ทเรายิ่งสวยอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ เลิศอ่ะชอบ
จัดส่งต่างจังหวัดได้ไหมคะ
จะซื้อไปต่างจังหวัด
จัดส่ง
อะไรนะ จะส่งต่างจังหวัดได้สิคะ ส่งได้ทั่วไทยค่ะเหนือใต้ออกตก
เหนือใต้ออกตกเราส่งมาแล้ว
ส่งทุกวันค่ะ สไลด์ออกทุกวันค่ะ นะคะ ลูกค้าเราเนี่ยมีทุกที่นะคะ ขอบชายแดนก็มีนะคะ วันที่เขายิงกันก็ได้ส่งไปอยู่นะคะ ชายแดนไม่กลัวนะคะ
สามารถเข้าไปดูรถได้ไหมคะ
ดูรถได้เลยค่ะ ถ้าเกิดทันนะ เอออันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนนะ ถ้าทัน
ต้องบอกไว้ก่อน
เพราะว่าหลายๆท่านนะคะ บอกเลยนะคะว่ากรณี Limited Edition แบบนี้นะคะ หลายท่านใช้วิธีโอนจองดักหน้า คนมาก็ไม่ทันแล้วจ้ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีข้อสงสัยอะไรตรงไหนนะคะ ปรึกษาที่ปรึกษาการขายของเราได้เลย และสามารถตัดสินใจโอนจองทางออนไลน์ได้เลยค่ะ
ขอดูไฟหน้ารถอีกได้ไหมคะมันเป็นแบบ
อ่าได้เลยอ่ะเปิด Daylight ให้ดูนะคะ หล่อมาก กลมๆนะคะ เข้ากันมากๆกับตัวกรอบสี
สวยกริบเลย
Resolute Bronze ค่ะ
สวยมาก
เลิศมาก เป็นเกียร์ Steptronic นะคะเจ็ด speed นะคะ เป็นเกียร์ที่มีความเปลี่ยนได้เร็วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ เป็นเกียร์คลัชคู่ค่ะ
เขาถามว่า
double clutch นะคะ
รุ่นนี้แตกต่างจาก MINI S ปกติอย่างไร
ทำให้เวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องรอจังหวะนะคะ จะมีเกียร์คลัชหนึ่งหนึ่งชุดนะคะ ที่ไปรออยู่ที่ชุดเกียร์ชุดต่อไปนั่นเอง อ๋อโอเคสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ โดยสรุปเลยนะคะ ตัว MINI Resolute Edition นะคะ แตกต่างจากรุ่นปกติเนี่ยมากมายหลายอย่างเลย ตั้งแต่อันดับหนึ่งเลยนะคะ สีเขาเป็นสีพิเศษ Rebel Green นะ ที่โดยปกติจะมีเฉพาะใน เจ ซี ดับเบิลยู เท่านั้นนะคะ แล้วเขาเอา Rebel Green มาตัดกับสีทองอ่อน ผิว matte และดำนะคะ ลวดลาย Resolute Bronze นะคะ ที่มีอยู่รอบคันไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะ ตัว อะไรอะ scuff plate นะคะ dashboard พวงมาลัยจะเป็นลายเดียวกันหมดเลย ได้พวงมาลัย Nappa ได้เบาะหนัง MINI Yours Leather Lounge สี Carbon Black ด้วยหนึ่งในทีดาวของนำโรเอ ซี อี โอ ของ Benz MOTOR MALL ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันศุกร์แบบนี้ ที จี ไอ เอฟ Thank God it's finally Friday แล้วค่ะ มีความสุขกับการพักผ่อนสุดสัปดาห์กันมาก ๆ แล้วมาพบกันใหม่ในไลฟ์สดบ่ายโมงวันจันทร์นะคะ ที่จะถึงนี้ทุกๆ จันทร์พุธศุกร์กับเหน่งๆ แล้วก็ทุกๆอังคารพฤหัสกับทีมที่ปรึกษาการขายค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะแอดที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ